Hi everybody. Welcome to English You Can by Teacher Ben. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษ เรียนรู้ไปกับครูเบญจพรปุญญเพชรกันนะคะ Today we are going to learn about what exercise do you do and how to use go, play and do with sports. วันนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ก็คือ กิจกรรมอะไรที่นักเรียนทำบ้าง นักเรียนจะต้องสามารถตอบคำถาม ที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนได้ และวิธีในการนำ go, play และ do ไปใช้กับกีฬาชนิดต่างๆ ค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลย First, listen and say the words. กิจกรรมแรกคือกิจกรรมของการฟัง และพูดตามคำศัพท์ที่ได้ยิน นักเรียนฝึกการฟังและการออกเสียงกันนะคะ
Listen and say the words. Let's exercise. Go swimming. Do taekwondo. Go walking. Do aerobics. Do yoga. Do sit-ups. Do legs lift. Go jogging.
Let's review vocabulary. เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ Let's exercise. ออกกำลังกายกันเถอะ Number one, go swimming. ไปว่ายน้ำ Number two, do taekwondo. เล่นเทควันโด Number three, go walking. ไปเดิน Number four, do aerobics. การแอโรบิก Number five, do yoga. เล่นโยคะ Number six, do sit-ups. การ sit up หรือการลุกนั่ง Number seven, do legs lift. การยกขาขึ้นลง การบริหารขา Number eight, go jogging. ไปวิ่งเหยาะๆ นักเรียนจะสังเกตว่าตั้งแต่คำที่หนึ่งจนถึงคำที่แปดจะมีการใช้ do และก็การใช้ go ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้นจะมีหลักการใช้อย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อต่อไปก็คือการนำ go, play และ do ไปใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมชนิดต่างๆนะคะ คำแรกที่เราจะพูดถึงก็คือคำว่า go G O go โดยปกติเราจะแปลว่าไปใช่ไหมคะ จะนำมาใช้กับกีฬาที่ต้องออกไปเล่นข้างนอก ต้องออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อเล่นกีฬาชนิดนั้นๆ และสังเกตอีกอย่างจะใช้กับกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing Examples ตัวอย่างกันนะคะ Go running ไปวิ่ง Go jogging ไปวิ่งเหยาะๆ Go cycling ไปปั่นจักรยาน Go swimming ไปว่ายน้ำ Go fishing ไปตกปลา Go diving ไปดำน้ำ เห็นไหมคะ เราจะนำ go ไปใช้กับกิจกรรมที่ต้องออกไปทำกิจกรรมนั้นๆ More examples มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ Go windsurfing ไปเล่น windsurf Go sailing ไปแล่นเรือ Go dancing ไปเต้น Go skateboarding ไปเล่นสเก็ตบอร์ด Go skiing ไปเล่นสกี Go snowboarding ไปเล่นสโนว์บอร์ด นักเรียนเห็นความแตกต่างของ go windsurfing กับ go sailing ไหมคะ ทั้งสองเป็นกิจกรรมที่ใช้เรือในการเล่น แล้วก็ต้องใช้แรงลมด้วยกันทั้งคู่ แต่มีความแตกต่างกันค่ะ Go windsurfing เป็นการยืนเล่น และ Go sailing เป็นการนั่งบังคับเรือให้ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ Go hiking ไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ Go horseback riding ไปขี่ม้า Go bowling ไปเล่นโบว์ลิ่ง Go motorcycle riding ไปขี่มอเตอร์ไซค์ จากตัวอย่างทั้งหมด นักเรียนจะสังเกตว่าการใช้ go กับกิจกรรมต่างๆนั้น จะต้องออกไปทำกิจกรรมนั้นๆ และเป็นคำที่ลงท้ายด้วย ing ไม่ยากใช่ไหมคะ Examples มาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคกันนะคะ I go running every day. I go running every day. Tim goes fishing every Sunday. Tim goes fishing every Sunday. They go diving every year. They go diving every year. They go swimming every morning. They go swimming every morning. ต่อไปเรามาดูการนำ play ไปใช้กับชนิดกีฬาหรือกิจกรรมกันนะคะ Play ใช้กับกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกฎ กติกา แข่งขันกับผู้อื่น และเป็นกีฬาที่ใช้ลูกบอล หรือมีอุปกรณ์ในการเล่น ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Examples ตัวอย่างค่ะ Play basketball เล่นบาสเกตบอล Play football เล่นฟุตบอล Play volleyball เล่นวอลเลย์บอล Play tennis เล่นเทนนิส Play ping pong Play table tennis เล่นปิงปอง Play golf เล่นกอล์ฟ Play baseball เล่นเบสบอล Play badminton เล่นแบดมินตัน Play chess เล่นหมากรุก Play rugby เล่นรักบี้ Play hockey เล่นฮอกกี้ Play snooker เล่นสนุกเกอร์ ทวนกันอีกครั้งนะคะ การนำ play ไปใช้กับชนิดกีฬา จะใช้กับกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกติกา แข่งขันกับผู้อื่น และใช้ลูกบอลหรืออุปกรณ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ Examples มาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคกันนะคะ They play football after school. They play football after school. Jane plays volleyball every day. Jane plays volleyball every day. They will play tennis tomorrow. They will play tennis tomorrow. ต่อไปมาดูคำสุดท้าย การนำดูไปใช้กับกีฬา หรือกิจกรรมสันทนาการที่เล่นเพื่อการพักผ่อน กีฬาที่เล่นได้เพียงคนเดียว ไม่ต้องมีทีม ไม่ใช้ลูกบอล หรือกิจกรรมที่เป็นศิลปะการต่อสู้ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ Examples: Do gymnastics, do yoga, do taekwondo, do karate, do judo. Do gymnastics เล่นยิมนาสติก Do yoga เล่นโยคะ Do taekwondo เล่นเทควันโด Do karate เล่นคาราเต้ Do judo เล่นยูโด สามชนิดกีฬาที่มีความคล้ายๆกัน มีเทควันโด คาราเต้ และยูโด แตกต่างกันอย่างไร มีเทคนิคในการดูค่ะ เทควันโดจะมีต้นกำเนิดมาจากเกาหลี จะเน้นการใช้เท้ามากกว่า เป็นกีฬาที่มีการแข่งขันในโอลิมปิกด้วยนะคะ คาราเต้ คาราเต้เป็นกีฬาที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เน้นการใช้มือมากกว่า เน้นเทคนิคพื้นฐานการต่อย การชก การเข้าจุดสำคัญสำคัญ และ จูโด การเล่นยูโด เน้นการจับทุ่ม มีการทำลายจุดอ่อน สู้ด้วยมือเปล่าค่ะ Do aerobics, do exercise, do tai chi, do archery, do ballet, do aerobics เต้นแอโรบิก Do exercise ออกกำลังกาย Do tai chi tai chi ก็คือคำเรียกของไทเก๊กในภาษาอังกฤษนะคะ Do archery การยิงธนู Do ballet การเต้นบัลเล่ต์นั่นเองค่ะ For examples ครูขอยกตัวอย่างเป็นประโยคนะคะ วินัย and Pat always do gymnastics. วินัย and Pat always do gymnastics. They do exercise every day. They do exercise every day. They do Tai Chi every morning. They do Tai Chi every morning. They do karate every weekend. They do karate every weekend. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะ สิ่งสำคัญของการเรียนรู้ก็คือการนำสิ่งที่เราเรียนไปใช้ได้ เรามาลองดูการนำสิ่งที่เราเรียนไปใช้ในบทสนทนากันนะคะ บทสนทนาเริ่มต้นที่คำถาม Do you exercise every day? คุณออกกำลังกายทุกวันไหม Yes, I do. ใช่ ฉันออกกำลังกายทุกวัน What exercise do you do? คุณออกกำลังกายอะไร I always go running. ฉันไปวิ่งอยู่เสมอ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนออกกำลังกายอะไรกัน What exercise do you do? ลองตอบคำถามดูนะคะ
Do you exercise every day?
Yes, I always go walking every morning.
I sometimes do aerobics on Monday, Wednesday, and Friday.
I always do yoga.
I never exercise.
Let's review conversation. เรามาทบทวนบทสนทนาที่เด็กๆเขาสนทนากันดูนะคะ เจนถามทุกคนว่า Do you exercise every day? ทุกคนออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่า แอนก็ตอบว่า Yes, I always go walking every morning. ใช่ ฉันไปเดินทุกๆเช้าอยู่เสมอ พิมพ์ก็ตอบว่า I sometimes do aerobics on Monday, Wednesdays and Friday. ฉันบางครั้งก็ไปเต้นแอโรบิกในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ นีน่าก็ตอบว่า I always do yoga. ฉันเล่นโยคะอยู่เสมอ ซูซานทำหน้าไม่ค่อยดีเลย เพราะว่า I never exercise. ฉันไม่เคยออกกำลังกายเลย ดังนั้นเด็กๆ อย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ การใช้ go play do กับกีฬาและก็กิจกรรมชนิดต่างๆ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ อย่าลืมนำไปใช้แล้วก็ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ That's all for today. See you next time. Bye.